สวัสดีครับเต้ช่างคุยครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องขั้นตอนการขึ้นงาน Built-in กันครับเมื่อเราได้รับแบบจากฝ่าย interior มาแล้วนะครับเราก็จะติดต่อกับช่างหน้างานแล้วก็โฟร์แมนตกแต่งภายในครับส่วนขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันครับ ที่เห็นด้านหลังผมตอนนี้นะครับนั่นคือสเกลนะครับที่เราตีเส้นตามแบบที่เราวางเอาไว้นะครับเพื่อเช็คระยะและก็ความถูกต้องครับหลังจากนั้นครับก็เข้าสู่ขั้นตอนขึ้นไม้โครงครับเพื่อทำการกรุไม้อัดต่อไปนะครับ
พอเราได้ไม้มานะครับทางทีมช่างก็จะเริ่มจากการทาน้ำยากันปลวกให้ทั่วทุกด้านเพื่อยืดอายุไม้ป้องกันแมลงเสร็จแล้วนะครับก็จะเริ่มขึ้นโครงไม้ตามแบบที่ออกแบบไว้และใช้ไม้อัดยึดทับกับโครงขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะเราต้องทำให้พื้นผิวเนี่ยเรียบที่สุดเพื่อรองรับการปิดผิวชั้นสุดท้าย ต่อไปนะครับก็มาถึงขั้นตอนการติดแผ่นลามิเนตตรงนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้งานเลยนะครับว่าจะใช้ผิวสีพื้นผิวลายไม้แล้วก็ปาดฟันปลาให้เป็นลอนเหมือนคลื่นครับ และนี่คือการทากาวที่ถูกต้องนะครับสำหรับการติดลามิเนตเทคนิคตรงนี้คือหัวใจเลยนะครับเพราะลอนกาวจะช่วยให้แผ่นลามิเนตติดกันเรียบสนิทกับพื้นผิวและจะทำให้แผ่นไม้ติดไม่หลุดง่ายไม่โป่งไม่พองและใช้งานได้นานอีกด้วยครับ
หลังจากขึ้นโครงไม้และกรุไม้อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้แผ่นไม้ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นทำการติดแผ่นลามิเนตเข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามดีไซน์จะแตกต่างออกไปนะครับแล้วแต่แผ่นไม้อยู่ที่ interiordesign ออกแบบครับสำหรับใครนะครับที่ชอบในงานออกแบบและก็ interiordesign แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก EP ต่อไปของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกไอเดียเราสร้างได้ IDEA I CAN